สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชม replay กันนะครับ เป็น World Class Replay นะครับ วันนี้มาดู FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เป็นของ All General Civic Beer นะครับ อยู่ใน map อ่า Step นะหรือว่าทุ่งหญ้านะครับ เกิดทางฝั่งเหนือนะฮะ All General ก็มาแคมป์ตรงนี้เลยนะครับ ห้องนี้มี แปดเก้าสิบ นะครับ มีจอหนึ่งคันด้วยนะครับ เล็งไปตรงพุ่มครับ แล้วก็ ยังฮะเขาเอาลูกทองมา สิบเจ็ด ลูกครับ แล้วก็ ลูก เอ พี ปกติ สาม ลูกเท่านั้นนะครับ ลูก H บลายไปหนึ่งนัดนะฮะ ลูก เอช อี ลูก เอช อี นี้ไม่เอามาเลยนะครับ หนักๆเลยก็เป็นลูกทองนะ เป็นลูก เอช อี เหมือนกันนะก็ส่วนใหญ่ถ้าคนเล่นก็จะเล่นประมาณนี้เหมือนกันนะ ก็จะเอามาแค่สองลูก เอช อี นี่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะไหนๆ เทสิบเล่นกันเนี่ยมันก็ เปลืองเงินกันอยู่แล้วก็จัดให้สุดไปเลยนะฮะ บลายไปแล้วฮะหนึ่งนัดเมื่อกี้ตามพุ่มนะครับ นัดที่สองครับลูกกระสุนค่อนข้างโอเคนะ วิ่ง วิ่งค่อนข้างตรงนะครับ ตรงกลางครับมี ที หกเก้า ครับ โผล่ขึ้นมาครับ เพื่อนเห็นอยู่นะฮะ <coughs> ตอนนี้ All General ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ตรงฐานนะ แล้วก็ทางซ้ายโดนดันขึ้นมาแล้วโดย Object สองเจ็ดเก้า ครับ บลายไปแล้วครับ อุ้ย โอ้โห ได้ด้วย <laughs> ได้ด้วยนะครับ คิว เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เลือด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หายไปเลยครับ ที่แน่ๆเนี่ยเขาได้มาแล้วนะ หนึ่งคิวนะครับ แล้วก็น่าจะได้ damage หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ ถึงกับขำเลยนะฮะ ถึงกับขำเลยครับ แม่บลายไปสามนัดได้มาหนึ่งคิว หนึ่งพันแปดร้อยครับ ทดไว้ในใจได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ครับ ลายเก้าลายศูนย์มาแล้วครับ แล้วตรงนี้ครับมี ที หกเก้า นะครับ แหม เป้ายังใหญ่อยู่นะฮะ วิ่งผ่านผ่านครับ ดีว่าไฟยังไม่ติดนะครับ นั่นแหละฮะ ลายนั้นมาแล้วครับ โปเกโต้หกห้าครับ Object สองเจ็ดเก้า นะฮะ ออเจเนอรัลนี่วิ่งมา รอสักนิดนึงครับเล็งสตีฟัง เอส หนึ่ง ครับเรียบร้อยครับ หนึ่งพัน damage แล้วก็ได้เป็นสอง kill ฮะ ไฟไม่ติดด้วยครับเดินต่อครับ เดินต่อหาที่ซุ่มครับ ตรงนี้เห็นใครหรือเปล่าโหลดอยู่นะครับโหลดอยู่นะ บอกเพื่อนนะบอก ที ห้า เอ แล้วบอกกลับมาหน่อย ไม่ต้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้โดนนำไปเยอะนะฮะสามต่อหกนะฮะ โดนลายเก้าลายสูงดันขึ้นมาเนี่ย ล่วงไปหมดแล้วนะครับมีเรียวพาด พี เอ ด้วยนะครับดูจาก last spot ตรงจุดนั้นนะครับนั่นนะฮะ ออเจเนอรัลไปที่แคมป์ที่สุดท้ายนะฮะของ map นี้ครับ ไม่พ้นตรงนี้แน่นอนนะฮะมีทั้งพุ่มมีทั้งหินให้หลบกันอยู่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สูงด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ พร้อมที่จะเดฟเต็มตัวนะฮะ มีหินให้เล่นนะครับพร้อมกับพุ่มเอาไว้บัง พรางตาด้วยนะครับ ทางซ้ายครับโล่งมากครับทางซ้ายนี่จาก last spot นี่ Object สองเจ็ดเก้า หนึ่งคันนะครับแล้วก็ Leopard นะครับ พี ที เอ หนึ่งคันนะครับ ตรงกลางครับ ที หกเก้า ครับ เล็งสักนิดนึงครับแล้วก็ ใจเย็นนะแล้วก็อืมแหมได้แค่เก้าร้อยห้าสิบสามนะฮะไม่ได้คิวนะครับ ก็เลยยังอยู่ยังรอดอยู่นะที่หกเก้าแต่ไฟไม่ติดนะครับแล้วก็ Object สองเจ็ดเก้า อี ครับเดินมาแล้วฮะ รอโหลดสักนิดนะครับ สำหรับ All General นะฮะชื่อเรียกยากพอสมควรนะ All General นะครับ เค วี สี่ ครับแหม เค วี สี่ ทีมเรานี่ตายไปแล้วนะฮะ คลิกใหญ่เลยนะฮะ มาแล้วครับสองเจ็ดเก้าครับโอ้โห หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ครับ แม่แต่ละนัดนี่แบบ หนักๆทั้งนั้นนะฮะทำไมยิงทีหกเก้าเมื่อกี้มันได้แค่ มันได้แค่เก้าร้อยเท่านั้นโอ้โดนเลยฮะโดนทีหกเก้านะ เพื่อนเก็บไปครับทีหกเก้านะฮะ โปเกโต้สี่หกเก็บทีหกเก้าไปครับโอ้โหจอลงครับโดนชาลิเทียด้วยแล้วครับลีโอพาร์ด พี ที เอ ครับโหลดนิดนึงแล้วก็ซัดครับเรียบร้อยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับแต่ว่าชาลิเทียยังยิงเข้ามาอยู่นะฮะ เขาเห็นเราอยู่นะชาลิเทียนะฮะ ตอนนี้สกอร์สิบเอ็ดเท่าครับ จอนก็ยังยิงได้นะครับมีจอนข้างละหนึ่งคันนะ เอาครับ ทางนี้ไม่เห็นใครแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆมีชาลิเทียหนึ่งคันแน่นอนนะฮะ ชาลิเทียยิงเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนคันที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Object สองหกสาม แล้วก็ อี ห้าสิบ อยู่ทางขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะมีแค่คันเดียวคือชาลิเทียนะครับ เพื่อนติ๊กอีกแล้วครับ เค วี สี่ ครับ ที่ตายไปแล้วนะฮะคลิกเกอร์ฮะคลิกใจเลยฮะ จิ้มจิ้มหน้าดูเลยนะครับกดดันนะโดนกดดันนะ ออเจเนอเรลแบบไม่ไหวครับโดนกดดันขนาดนี้อ้าวลงมาปุ๊บโดนเลยฮะแล้วก็เห็นด้วยนะครับเห็นชาริเทียนะครับแล้วก็ยิงไม่ได้นะครับ แม่จริงๆแล้วไม่น่าลงมานะฮะ ไม่น่าลงมาจริงๆนะครับตรงนี้มีช่องอยู่นะครับจะซัดเข้าไปเจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะฮะ แต่โดนสวนมาทีนิดทีหน่อยนะสองร้อยนะครับ สองร้อยกว่าๆนะครับ ตอนนี้เหลือเลือดอยู่แค่ห้าร้อยเจ็ดนะครับ แล้วก็โหลดนานซะด้วยชาริเทียเข้ามาอีกแล้วอีกนัดหนึ่งแล้วครับเหลือเลือดอยู่แค่สามร้อยกว่าๆนะฮะสามเออสองร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นนะฮะ ยังครับโอ้โหเหลืออยู่ยี่สิบนะติ่งๆนะแล้วก็ ซัดครับอืม รอดมาได้นะครับจากแบบ เลือดเกือบเต็มนะเลือดเต็มๆนี่แบบเหลืออยู่ยี่สิบนะไม่น่าลงมาจริงๆนะฮะ ทนแรงกดดันจาก เค วี สี่ ไม่ไหวนะครับแต่เขาก็คิวไปแล้วห้าคันนะครับ สิบสองต่อสิบสามครับ เค วี สี่ นี่ตายไปนานแล้วนะแต่ป่วนน่าดูนะกดดันเพื่อนที่ยังเหลืออยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยนะครับเกือบตายนะสำหรับ Original นะ เหลือแค่สองคันครับมี เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า นะครับ Original คันหนึ่งนะครับแล้วก็ ที เก้าห้า อีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนข้างเขานี่ยังมีจอนอยู่นะครับยังมีจอนอยู่ แล้วก็เหลือ อี ห้าสิบ แล้วก็ Object สองหกสาม จำนวนคนน้อยกว่านี่ รถช้าด้วยนะครับรถคันหนึ่งช้ารถคันหนึ่งโหลดนานนะเพราะฉะนั้นเดฟดีที่สุดนะของเขานี่จะเป็น เอ็ม ที ด้วย ค่อนข้างจะได้เปรียบนะมี เอ็ม ที มี จอหนึ่งคันเนี่ยได้เปรียบมากนะครับ ตอนนี้ต้องเดฟดีที่สุดนะครับ รอครับ เพื่อนเห็นแค่ อี ห้าสิบ คันเดียวนะครับ Object สองหกสาม ยังไม่เห็นนะหายไปไหนอ้าวเจอแล้วนะครับ กำลังโถมมาหา ที เก้าห้า จริงๆแล้ว ที เก้าห้า ควรจะถอยกลับมานะครับควรจะถอยกลับมา ให้อยู่ในระยะสายตาของ เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า จะดีกว่านะครับเพื่อนจะได้ช่วยได้นะครับแล้ว อี ห้าสิบ มาแล้วครับ หนึ่งนัดครับเรียบร้อยครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ได้เป็นหกคิวครับไฟติดด้วยครับ ไฟติดด้วยครับ เลือดเหลืออยู่แค่ยี่สิบเท่านั้นตอนนี้จอน่าจะเล็งแล้วนะฮะจอน่าจะเล็งแล้วนะครับ อ๋อเจเนอเรลไปแล้วครับ ไม่อยู่ที่เดิมนะครับไปแล้วฮะ ถ้าอยู่ที่เดิมนี่มีมีลุ้นตายแน่นอนนะครับเพราะว่าจอน จอนน่าจะสเปซนี่ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้ย ที เก้าห้า ทำดีครับแต่เหลือยังเหลือเลือดอยู่นิดหนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับอย่างนี้ นิ่มๆครับ เรียบร้อยครับเจ็ดคิวครับสำหรับ All General นะฮะ ที่เหลือคันสุดท้ายก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ เกือบตายเหมือนกันนะโดนเพื่อนกดดันนี่นะซากคันนี้นะซาก เค วี สี่ นะ แม่ หลังจากเพื่อนเกือบตายนี่ก็เงียบไปเลยนะ ไปครับ คันสุดท้ายครับจอห์นครับ เอ็ม ห้าสิบสาม ทับ เอ็ม ห้าสิบห้า ครับ แต่ตอนนี้นี่เจ็ดคิวแล้วนะครับ damage ตอนนี้ที่ขึ้นอยู่เนี่ย หกพันห้าร้อย นะครับอย่าลืมว่าตอนต้นเกมเนี่ย คิว เอฟ วี สี่ศูนย์ห้า ไปคันหนึ่งด้วยนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะก็บวกไปเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็เป็น เจ็ดพัน แปดพัน กว่านะครับ แปดพัน กว่ากว่า แปดพัน ต้องมีครับในเกมนี้ ตามหากันครับตามหาจอนคันสุดท้ายครับ ก่อนหน้านี้นะฮะคันนี้นี่ล่าสุดที่โดนปรับนี่คือโดน nerf นะครับในเรื่องของ ความเร็วด้วยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าความเร็วมันช้าไปนิดหนึ่งนะถ้าเทียบกับความบางแล้วเนี่ย มันน่าจะได้เร็วกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับจะดีกว่านะ แยกกันเลยครับสองคันแยกกันตามหาครับ เวลามีเหลือเฟือฮะ อ้าวเจอครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับล็อกเป้าแล้วซัดเลยฮะสี่ร้อยห้าสิบแปดคิวครับ Leslie Water แน่นอนนะฮะ สำหรับ All General นะฮะ เรียบร้อยกันไปนะก็เอ็มแตกอย่างแน่นอนนะได้เหรียญ Leslie Water มา High Caliber นะครับแล้วก็ Top Gun นะฮะ ได้เงินมา แปดหมื่นเก้าพัน ค่าประสบการณ์ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม และพันธบัตรอีก สิบสอง ใบนะครับยิงไปทั้งหมด แปดพันแปดร้อย นะ แปดพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับแปดคิวด้วยกันครับประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ยิงไป สิบสอง นัดนะฮะเข้าเป้า สิบ นะฮะแล้วก็เจาะเกราะ แปด นะครับ damage รวม แปดพันแปดร้อย นะครับไม่มี assist นะไม่มี assist ใดๆทั้งนั้นนะครับ ก็หักค่าซ่อมไป สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับค่ากระสุน เก้าหมื่นหกพัน ยุทธปัจจัย สองหมื่นหกพัน ครับติดลบครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะหนักหนักพอสมควรนะสำหรับการใช้ลูกทองนะแต่ว่าเออได้ damage โอ้สะใจนะแต่ละนัดนะลองดูนะครับ นัดนี้นี่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไปนัดเดียวเลยนะนัดเดียวจริงๆสำหรับ FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะที่ยิงเข้าไปนะครับ คันนี้เป็นลาสอ่าลาสนะฮะลาสไป Object สองเจ็ดเก้านะที่ยิงเข้าไปนี่ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับหนักๆเลยนะฮะ ชาลิเทียพันหนึ่งนะพันห้าสิบนะครับซีฟังนี่ก็หมดหลอดเหมือนกันนะซีฟัง เอส หนึ่ง หนึ่งพันนะฮะ แล้วก็จอนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอเคฮะก็คลิปนี้เอามาให้ดูอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่ก็สนุกสนานเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาฝากเรื่อยๆนะสำหรับคลิป World Class Replay นะจะผลัดกันมาเรื่อยๆจะเป็นรถต่างต่างๆต่างประเภทกันนะจะไม่จะจะไม่เจาะจงอะไร อ่าอยู่ซ้ำๆนะก็จะเอามาให้ ดูหลากหลายรูปแบบกันนะเอามาให้ชมคัดคัดที่สนุกกันมาดูนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะมีสามเรทคือเดือนละสามสิบห้าบาทแปดสิบบาทและสามร้อยบาทแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิและในเรทแปดสิบบาทขึ้นไปนั้นจะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมายที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชมสนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอและกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ